ผมชื่อ หมวดริน อดีตตำรวจที่ลาออกจากความมั่นคง เพื่อออกเดินทางตามฝันอีกครั้ง ผมเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนอายุ 53 ไม่มีความสำเร็จมาโชว์ ไม่มีชื่อเสียง มีแค่หัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ ผมเคยเป็นเณร เคยเป็นลูกจ้างโรงงาน เคยเปิดอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์หน้าบ้าน และเคยใส่เครื่องแบบยืนอยู่หน้าแถว แต่วันหนึ่ง ผมเลือกถอดเครื่องแบบเพื่อกลับมาใส่หัวใจตัวเอง นี่คือเพจ ชีวิตหลังถอดเครื่องแบบ เรื่องจริงของผู้ชายคนหนึ่งที่ยังไม่สำเร็จ แต่ไม่หยุดเดิน และหวังว่าเรื่องของผมอาจช่วยให้ใครบางคนเริ่มเดินต่อ ยินดีที่ได้รู้จักครับ หมวดริน ฟังเสียงหัวใจโดยไม่ต้องใช้เหตุผล เราโตมากับการใช้เหตุผลในการตัดสินใจ แต่บางทีชีวิตที่ใช่อาจต้องใช้หัวใจในการเลือก ลองหยุดสัก 3 นาที ไม่ต้องคิด ไม่ต้องตอบให้ถูก แค่ซื่อสัตย์กับใจตัวเองให้มากที่สุด มาดูกันครับ ว่าหัวใจของคุณกำลังเรียกร้องชีวิตแบบไหนอยู่ ผมมีการ์ด 15 ใบที่แทนความฝันของใครหลายคน คุณลองดูและเลือกเพียง 3 ใบที่ใช่ที่สุด ไม่ต้องมีเหตุผล ไม่ต้องตอบเหมือนใคร นี่คือ 15 ความฝันที่อาจเป็นของคุณ 1. มีรายได้มากขึ้น 2. มีอิสระทางการเงิน 3. มีธุรกิจของตัวเอง 4. มีเวลามากขึ้น 5. เกษียณเร็ว มีเงินใช้ไปตลอดชีวิต 6. พัฒนาตัวเอง 7. ช่วยเหลือผู้อื่น 8. มีเพื่อนมากขึ้น 9. มีมรดกให้ลูก 10. ให้การศึกษาที่ดีแก่ลูก 11. มีบ้านบวกรถในฝัน 12. เที่ยวรอบโลก 13. ดูแลพ่อแม่อย่างดีที่สุด 14. ปลดหนี้ 15. ใช้ชีวิตแบบอิสระเป็นตัวเอง ลองเลือกในใจแค่ 3 ข้อที่หัวใจคุณอยากได้ที่สุด แล้วถามตัวเองแบบตรงๆว่า สิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันตอนนี้ จะพาคุณไปถึงสิ่งนั้นได้ไหม ไม่ต้องตอบใคร แค่ตอบตัวเอง และถ้าหัวใจคุณตอบว่า ยัง หรือไม่แน่ใจ อย่าปล่อยให้ความฝันกลายเป็นแค่ภาพในหัว บางที แค่คุณกล้าลองอีกทาง กล้าทักคนที่ส่งคลิปนี้ให้ โอกาสก็อาจเริ่มต้นได้ตรงนั้นเอง ถ้าคุณพร้อมเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองอย่างแท้จริง ลองทักกลับมาคุยกันดูครับ บางที คุณอาจค้นพบทางที่เปลี่ยนทั้งชีวิต